นี่ครับจังหวะการทำงานของตัว รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ DC 70 นะครับเพื่อนนะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเฟืองนะครับ14 ฟันนะครับ จะเป็นเฟืองปั๊ม HHT นะครับเฟืองปั๊ม HHT นะครับก็จะมีกิ๊บล็อกตรงนี้ นะครับ เฟืองที่2นะครับก็จะเป็นตัวเฟืองที่ขับนะครับ เฟืองปั๊ม HHT นะครับเฟืองตัวนี้จะเป็นเฟืองใหญ่สุดนะครับ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับ แล้วถัดตกมานะครับก็จะเป็นเฟืองตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตัวกลางนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวกลางนะครับ เราไล่ไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปลอกนะครับ ปลอกนะครับ แล้วก็เฟืองนะครับ แล้วก็เฟืองตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองตัวดุม เฟืองนี้มันจะมีดุมหันเข้ากับตัวดุมเฟืองตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟือง 16 ฟันนะครับ เฟือง 16 ฟัน แล้วก็จะเป็นตัวปลอก นะครับ นี่ครับ ปลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลอกอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นเฟืองตัวนี้นะครับ โดยที่ดุมหันมาฝั่งนี้ นะครับ แล้วลงเข้ามานะครับ ก็จะเป็นเฟือง dog clutch นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเฟืองตัวนี้ นะครับ แล้วก็เป็นเฟืองส่งกำลังงานไปฝั่งนี้ครับ ถ้าเรานั่งบนรถนะครับเพลาตัวนี้นะครับ จะยาว นะครับ ฝั่งขวาจะยาวกว่านะครับ ถ้าเรานั่งบนรถฝั่งขวาจะยาวกว่านะครับเนาะนะถ้าเราไล่ดูเกียร์นะครับ ระวังข้อควรระวังนะครับ ในการประกอบเฟืองตัวนี้นะครับ14 ฟันนะครับ เฟือง 14 ฟันปั๊มนะครับ กับ 16 ฟันนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถสลับกันได้นะครับ สามารถสลับกันได้นะครับ มันจะทำให้รถ มีความเร็วที่แตกต่างกันไปนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นคือข้อควรระวังนะครับ ห้ามใส่สลับนะ14 จะอยู่กับเฟืองปั๊ม HHT นะครับ ส่วนนะครับตัว นี้นะครับ ถ้าเราไล่เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเฟืองเล็กนะครับ เฟืองเล็กขบใหญ่ เฟืองเล็กจะไปขบใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ low นะครับ เกียร์ low นะครับ ตัวแรกเป็นเกียร์ low นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็คือตัวใหญ่ขบเล็กนะครับ ก็จะเป็นตัวเกียร์ high นะครับ ใหญ่ขบเล็กก็จะเป็นตัวเกียร์ high นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เท่ากันสูสีกันก็จะเป็นเกียร์ M นะครับ จะมี เกียร์ว่างนะครับ อยู่2ตำแหน่งนะครับ จะมีเกียร์ว่างอยู่2ตำแหน่งเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ เราเวลาเราประกอบก็คือให้เราดูดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เราดูตามคันเกียร์หลักบนรถก็ได้นะครับ ว่ามีเกียร์ว่างหรือเกียร์อะไรกี่ตำแหน่งนะครับ แล้วข้อควรระวังก็คือเราเวลาเราประกอบนะครับ ให้เราช่องว่างนะครับ ช่องว่างระหว่างไอตัวช่องนี้นะครับ มันเท่าๆกันนะครับเนี่ยสองตัวนี้ นะครับ นี่ลักษณะการประกอบนะครับ ปลอกอยู่ข้างนี้นะครับ ปลอกอยู่ข้างนี้นะครับ แล้วก็ ปลอกอยู่ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลูกปืนนะครับ ลูกปืน เนี่ยตัวข้างนะครับ ตัวข้าง นะครับ ตัวข้างมันจะเป็นเบอร์62นะครับ08นะครับ นี่6208นะ นี่ตัวข้างนะครับ ก็จะมีลูกปืนห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คู่กันนะ นี่ครับ ทีนี้นะครับเรามาดูว่า คันเกียร์นะครับของ เรานะครับ มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ มันมีเกียร์ว่างกี่ตำแหน่งแล้วก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเกียร์ว่างนะครับ อยู่2ตำแหน่งเนาะนะครับ เวลาเราประกอบเกียร์นะครับ ก็ควรระวังในการประกอบเกียร์นะครับ เวลาประกอบเกียร์นะครับ เราอย่าเพิ่ง ประกอบแท็กประกอบอะไรนะครับ เรา run รถนะครับ วิ่งให้ปั๊มน้ำมันมันทำงานก่อนนะครับ หรือเรายังไม่ได้ทำงานก็ได้ เราใส่เกียร์แล้วก็มาขึ้นมานะครับผลัก หาตำแหน่งว่ามันเข้าเกียร์ได้ทุกเกียร์หรือเปล่านะครับแล้วค่อยไปสตาร์ทรถนะครับ ก็ควรระวังเนาะ ส่วนตัวใส่ไอตัวก้ามปูนะครับ ขับผลักคันเกียร์นะครับเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งอย่างนี้นะครับ อันนี้คันเกียร์ข้างหลังนะอันนี้คือตัวที่มันจับก้ามปูนะครับนี่ครับ มันจะอยู่ลักษณะเหลี่ยมอย่างนี้ อันนี้ก็คือถ้าเรานั่งบนรถนะครับ ไอตัว ดุมตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วฝั่งนี้มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ คันเกียร์มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะไปล็อกกับตัวร่องเฟืองนะครับ ระหว่างตัวเกียร์ M นะครับ กับเกียร์ มันจะล็อกอยู่ระหว่างเกียร์ M กับเกียร์ High นะครับ ตรงก้ามปูนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ได้นะครับ ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบครับ สวัสดีครับผม